ยังไหวอยู่นะมันยังเบาๆอยู่รับได้อีกเรื่อยๆวันนี้ไม่ต้องห่วงนะผมพกกระเป๋าเดินทางมาใส่พวกนี้โดยเฉพาะ <laughs> ขอบคุณมากเลยอะไรนะแม่ เหรอ <laughs> ดีอย่างหนึ่งเมื่อกี้นั่งดูอยู่น้องภูมิกับน้องบูมเขาบอกว่าขึ้นมาสองคนเขาต้องแบ่งกัน ดีนะเราร้องคนเดียวเรารับคนเดียวเต็มๆเลย งานต่อไปใครจะขอเราด้วยไม่ให้ร้องเลยขอบอก อะไรนะ แรงมาก แซวเล่นนะแซวเล่น อะไรนะ เรียกพี่ต้องมาแบก มาแบ่งโอ้ไม่ได้พี่น้องคนละกระเป๋าครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน แต่บอกเลยว่าแฟนๆของน้องบูมน้องภูมิน่ารักมากนะเขาไปรับที่สนามบินมีแบบพวงมาลัยแบงค์มาให้ด้วยเหมือนกันนะ ก็รักอยู่แล้วสิ แล้วแม่ๆเราไม่ถามมั้งเหรอ อะไรนะ รู้ว่ารักจริงเหรองั้นแม่ๆรักโต้ไหมขอเสียงดังๆหน่อยเลย ต้องให้ได้แบบนี้นะมันถึงจะชื่นใจนะ